รายงานสถานการณ์ปัจจุบันครับท่านประธาน ตอนนี้สัตว์ประหลาดงูกับซอมุนยอบ ได้เคลื่อนที่ไปยังชายหาดเขตตะวันออกของจังหวัดคังวอนและกำลังต่อสู้กันอยู่ครับส่วนตัวพิเศษที่โผล่มาอย่างกระทันหัน นาธานเบอร์นาร์ดกับเจอราร์ดวอลเกอร์กำลังร่วมมือกันต่อสู้อยู่ครับ ยอดมนุษย์นอกเหนือจากนั้นได้อพยพประชาชนที่สามารถอพยพได้เรียบร้อยแล้วและได้สร้างแนวป้องกันที่ศูนย์หลบภัยพร้อมกับจดจ่อกับการป้องกันอยู่ครับแต่พวกสัตว์ประหลาดที่แห่กันมาแบบไม่รู้จักจบสิ้น ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่พวกมันยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ความเหนื่อยล้าของเหล่ายอดมนุษย์สะสมเพิ่มขึ้นจนค่อยๆเริ่มจะหมดแรงกันทีละคนสองคนแล้วครับถ้าปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นผมมองว่าคงจะยากที่จะผ่านพ้นคืนนี้ไปและได้เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นในวันใหม่ครับ
อี เวนเอ้ยถึงยบหรือนาธานกับวอลเกอร์จะต้านไว้ได้อยู่แต่ถ้าพวกเราล้มลง ต่อให้กอบกู้โลกเอาไว้ได้ อนาคตก็คงจบเห่อยู่ดีต้องต้านทานไว้ให้ได้ต่อให้ต้องทำวิธีไหนก็ตาม ยบฉันจะต้องทำยังไงกันแน่ มาแล้วขวางมันไว้ ย่า
เวนเอ้ยแล้ววิธีโจมตีแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อมันแห่กันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนี่ยอี ย่า
เก่งมากจีฮุน เอาตัวต่อไปมันมาแล้ว หลบเร็ว
อันตรายมากไฮยอกยังไหวอยู่ไหม ทั้งคู่ตั้งสติกันอีกนิดนี่ฉันฆ่าไปแล้วตั้งกี่ตัวแล้วเนี่ยหนึ่งพันหรือสองพันตอนนี้ปลายนิ้วไหลความรู้สึกไปแล้วมันจะมีวันจบจริงๆใช่ไหมไม่ได้ จะหยุดไม่ได้แล้วสิหยุดไม่ได้ เคลื่อนไหว ย่า เคลื่อนไหวอีกห้ามหยุด ต้องรีบอ่ะ อ้า
จีฮุน
มันจบแล้วครับพี่พอฟันไปร้อยตัวมันก็มาอีกพันตัวพอล้มตัวที่พันได้มันก็มาอีกเป็นหมื่นตัวตอนนี้มือของผมน่ะไหลความรู้สึกไปแล้วเราต้องทำยังไงกันแน่ครับหกชั่วโมงหลังเริ่มการต่อสู้จำนวนครั้งการตายของซอมุนยอบเกินเลขหลักสี่หน่วยไปแล้ว และกำลังมุ่งสู่เลขห้าหลัก จำนวนครั้งการตาย เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครั้ง
การต่อสู้นี้ไร้ซึ่งความเป็นธรรม แต่ทำไมนายถึงไม่ยอมแพ้ล่ะ ท้ายสุดของความพ่ายแพ้ ก็จะพบกับความพ่ายแพ้อยู่ดี ในการต่อสู้ที่มิอาจคาดหวังถึงชัยชนะได้ ท้ายที่สุดนั้นก็มีเพียงความตายที่เป็นนิรันดร์รออยู่ แล้วมันจะมีคุณค่าอะไรเล่า นายไม่สามารถเอาชนะฉันได้หรอก นี่คือความจริงที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ถ้ามาเป็นทาสของฉัน ความเจ็บปวดก็จะสิ้นสุดลงด้วย ชีวิตกำลังรออยู่ สิ่งที่เรียกว่าคุณค่า มันก็เป็นของแบบนั้นไม่ใช่หรือไง <laughs>
หุบปากไปเลยเวน
อ่าฉันเบื่อแล้ว ถ้าแกฟื้นคืนชีพได้อย่างไม่จบไม่สิ้น ฉันก็จะทำลาย ทำให้แกไม่สามารถ แม้แต่จะฟื้นคืนชีพได้อีก
จำนวนการตาย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง ค่าสติปัญญาคงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง จำนวนครั้งของการตาย หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบสอง สติปัญญา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จำนวนครั้งของการตาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ค่าสติปัญญาคงเหลือ หนึ่งร้อย สติปัญญา เก้าสิบเก้า ผิดทุกอย่าง แต่ถึงอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น ผมก็ยังคงกลัว ความหวังเสี้ยวเล็กๆภายในใจ เสียงบ่นของคุณเจ้าของครับ มากกว่าความตาย หรือพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ซะอีก แค่ความหวังเสี้ยวเล็กๆก็เพียงพอแล้ว อย่างน้อย ย่า ถ้าทำเต็มที่แล้วตาย เขาก็คงจะไม่บ่นหรอกใช่ไหม อ้า ฮะ นี่ นี่มัน อะไรกันนะ
พระอาทิตย์ตกดินแล้วสินะ ต้านไว้ได้ดีมาก พวกมนุษย์บนดิน ทีนี้ ถึงตาพวกเราออกโรงแล้ว